สวัสดีครับน้องๆใน EP นี้พี่จะพาน้องๆทบทวนในเรื่องของ พลังงานไฟฟ้าและ กำลังไฟฟ้านะครับ ในลักษณะโจทย์ที่ใช้สอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร เอามาเริ่มกันในส่วนของพลังงานไฟฟ้าก่อนนะครับ พลังงานไฟฟ้าหมายถึงนะครับ งานที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ ประจุไฟฟ้าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในวงจรไฟฟ้านะครับ ใช้สัญลักษณ์ W นะครับมีหน่วยเป็นจูล คราวนี้เราก็มาดูนะครับในส่วนของพลังงานไฟฟ้านะครับ นิยามเขาก็บอกว่าพลังงานไฟฟ้าก็เท่ากับประจุไฟฟ้าคูณกับ ความต่างศักย์นะครับ V ก็คือความต่างศักย์ Q ก็คือความจุไฟฟ้า เพราะฉะนั้นนะครับจากที่เราเคยทบทวนไปนะครับ Q นะครับ ก็คือประจุไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ กระแสไฟฟ้าคูณด้วยนะครับ เวลาก็คือ I คูณด้วย T นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เอา Q เท่ากับ IT นะครับ เข้าไปแทนในสูตรตัวนี้นะครับ ถ้าเรา ตัวนี้นะครับ Q มันก็เท่ากับ I คูณ T ถูกไหมครับ เพราะงั้นมันก็คือนะครับงานพลังงานไฟฟ้าก็เท่ากับ VIT นะครับ พลังงานไฟฟ้าก็เท่ากับ V คูณ IT โดยที่นะครับ IT ก็คือ Q นั่นเองนะ พี่กลับมาตรงนี้นะ IT มันก็คือนะครับ Q นะครับมันก็คือ Q คูณ V นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูจากกฎของโอห์มนะครับ V เท่ากับ IR นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับ นำนะครับ V เท่ากับ IR มาแทน V ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ V ถูกไหมครับ V เท่ากับ I คูณ T ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ IR แทน V นะครับ มันก็กลายเป็นนะครับ ในวงเล็บ IR ถูกไหมครับ คูณกับ IT นะครับ I คูณ I ก็เป็น I กำลังสองเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ W เท่ากับ I กำลังสอง RT นะครับ คราวนี้จากกฎของโอห์มอีกนะครับเราก็สามารถแปลงในส่วนของ I นะครับเท่ากับ V ส่วน R น้องอย่างงงนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ เพราะฉะนั้น V ส่วน R กำลังสองตรงนี้ มันก็คือ I กำลังสองก็คือเป็นสูตรตัวข้างบนนี้แหละ I กำลังสอง RT นะครับ โดย แทนค่า I เท่ากับ V ส่วน R นะครับก็กลายเป็น V ส่วน R ยกกำลังสองนะครับคูณ R คูณ T ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ V กำลังสองส่วน R คูณ T เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถสรุปสูตรการคำนวณนะครับพลังงานไฟฟ้าออกมา ได้ว่านะครับน้องก็จำแค่สูตรตรงนี้นะครับ สูตรพลังงานไฟฟ้านะครับเท่ากับนะครับ W นะครับเท่ากับ Q คูณ V นะครับเท่ากับ VIT เท่ากับ I กำลังสอง RT เท่ากับ V กำลังสองส่วน R คูณ T โดยที่ W คือพลังงานไฟฟ้านะครับ Q คือความจุไฟฟ้า T คือเวลาหน่วยเป็นวินาทีนะครับ V ก็คือความต่างศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้านะครับมีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับแล้วก็ R ก็คือความต้านทานนะครับมีหน่วยเป็นโอห์มอันนี้น้องรู้อยู่แล้วนะครับ วัตถุประสงค์ของ EP นี้คือต้องการให้น้องจำสูตรในการหาพลังงานไฟฟ้าให้ได้นะครับ W เท่ากับ Q คูณ V นะครับ ก็คือความ ประจุไฟฟ้าคูณด้วยความต่างศักย์หรือนะครับเท่ากับ V คูณ IT หรือ I กำลังสอง RT หรือนะครับเท่ากับ V กำลังสองส่วน R คูณ T คราวนี้เราก็มาทบทวนในส่วนของเรื่องกำลังไฟฟ้าบ้างนะครับกำลังไฟฟ้าก็คือพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ก็คือนะครับกำลังไฟฟ้าคือพลังงานไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ใน 1 วินาทีมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับแทนด้วยตัว P นะครับมีหน่วยเป็นวัตต์ จากนะครับนิยามมันก็คือแสดงว่ากำลังไฟฟ้านะครับ เท่ากับนะครับ พลังงานไฟฟ้าส่วนด้วยเวลาเป็นวินาที เพราะฉะนั้นเราก็รู้นะครับ W นะครับใน เมื่อกี้นะครับที่เราเรียนไป W นะครับพลังงานไฟฟ้าเท่ากับ V คูณ IT นะครับเท่ากับ I กำลังสอง RT เท่ากับ V กำลังสอง ส่วน R คูณ T เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา V เท่ากับ IT นะครับมาแทนค่า W VIT มันก็คือ พลังงานไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ พอเราเอา VIT ไปแทนค่า W นะครับ มันก็จะ T กับ T มันก็จะตัดกัน เพราะฉะนั้น P ก็เท่ากับ V คูณ I นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองเอานะครับ P เท่ากับนะครับ I กำลังสอง R T นะครับ แทน W ตัวนี้มันก็คือค่า W นั่นเองเราเอามาแทน มันก็ค่า T มันก็จะตัดกันนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับกำลังไฟฟ้านะครับ P เท่ากับ I กำลังสอง R เสร็จแล้วเราก็เอา ในส่วนของ V กำลังสองส่วน RT นะครับ V กำลังสองส่วน RT ตัวนี้มันก็คือค่า W ถูกไหมครับ เสร็จแล้ว T ก็ตัดกันหมดไป เพราะฉะนั้น P ก็เท่ากับ V กำลังสองส่วน R เราก็จะได้ว่าสูตรการหากำลังไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีได้หลายค่าก็คือ อันนี้ก็คือสรุปแล้วนะครับที่น้องต้องจำ ก็คือกำลังไฟฟ้าเท่ากับ V คูณ I ก็คือความต่างศักย์คูณกระแสไฟฟ้านะครับ เท่ากับ I กำลังสอง R นะครับก็คือ กระแสไฟฟ้ายกกำลังสองคูณความต้านทานนะครับ เท่ากับ V กำลังสองส่วน R คือความต่างศักย์ไฟฟ้ายกกำลังสองส่วนด้วยความต้านทานนั่นเอง อันนี้ก็คือสูตรที่น้องต้องจำนะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็ขอสรุปนะครับในการหานะครับคำนวณเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่น้องๆต้องจำสูตรก็คือนะครับ W คือพลังงานไฟฟ้าเท่ากับ Q คูณ V นะครับเท่ากับ VI คูณ T เท่ากับ I กำลัง2 R คูณ T เท่ากับ V กำลัง2 R คูณ T นะครับ โดย W แทนนะครับพลังงานไฟฟ้า Q คือประจุไฟฟ้านะครับ V คือ ความต่างศักย์ไฟฟ้า I คือกระแสไฟฟ้า T คือเวลามีหน่วยเป็นวินาที R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์ม แล้วสูตรในการคำนวณหากำลังไฟฟ้านะครับ แทนด้วยค่า P นะครับกำลังไฟฟ้าเท่ากับ V คูณ I นะครับเท่ากับ I กำลัง2 R เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R นี่ก็คือน้องต้องจำให้ได้นะครับ โดยนะครับ V ก็คือความต่างศักย์นะครับไฟฟ้า I คือกระแสไฟฟ้า R คือ ค่าความต้านทานนะครับ หลังจากเราทบทวนเกี่ยวเรื่องสูตรแล้วนะครับ เราก็มาฝึก ทำโจทย์ข้อสอบดูนะครับ โจทย์ข้อที่1นะครับ หลอดไฟหลอด1เขียนข้างหลอดว่านะครับ60 วัตต์ 220 โวลต์ จงหาว่านะครับหลอดไฟนี้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน กี่แอมแปร์นะครับ เขากำหนด P มาให้ถูกไหมครับเราก็ต้องรู้นะครับกำหนด V มาให้หา I นะครับ สูตรที่มันสัมพันธ์ระหว่าง P V I ก็คือ กำลังไฟฟ้านะครับ P เท่ากับ V คูณ I ถูกไหมครับแต่พี่เขียนทั้งหมดนะ P เท่า V คูณ I เท่ากับ I กำลัง2 R เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R คราวนี้เราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ เพราะว่าโจทย์กำหนดมามี P มี V มี I นั่นก็คือเราก็จะเลือกใช้สูตรนี้นะครับ ในการคำนวณข้อนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ P เท่ากับ V คูณ I นะครับ โดยเขากำหนดนะครับ P เท่ากับ 60 วัตต์ถูกไหมครับ เท่ากับ V คูณ I ก็คือ 220 คูณ I นะครับ เพราะฉะนั้น I ก็เท่ากับนะครับ 0.3 แอมป์ นะครับ 0.3 แอมป์มันก็มาจาก การย้ายข้างถูกไหมครับ ก็คือ I ก็เท่ากับนะครับ 60 ส่วน 220 ซึ่งเท่ากับ 0.3 แอมป์นะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 2 ครับ เตารีดไฟฟ้านะครับ เขียน ไว้ว่านะครับ 800 วัตต์นะครับ 220 โวลต์ ถ้านำไปใช้กับไฟฟ้านะครับ200นำไปใช้กับไฟฟ้า 110 โวลต์ จะทำให้กำลังไฟฟ้าลดลงเท่าไหร่นะครับนี้ เป็นข้อสอบเก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับเตารีดไฟฟ้าเขียนไว้ว่า 800 วัตต์ 220 โวลต์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้นะครับ เป็น 110 โวลต์นะครับ จะทำให้กำลังไฟฟ้าลดลงเท่าไหร่นะครับ เราก็ ดูนะครับในส่วนที่โจทย์กำหนดมีอะไรนะครับ โจทย์กำหนดมีค่า P นะครับ กำลังไฟฟ้ามีค่า V นะครับ คราวนี้เราก็มาดูทบทวนในส่วนของ สูตรในการหากำลังไฟฟ้า P เท่ากับ V คูณ I เท่ากับ I กำลังสอง R เท่ากับ V กำลังสองส่วน R คราวนี้เราจะเลือกใช้ ตัวไหนนะครับในการมาคำนวณในโจทย์ข้อนี้นะครับ ในกรณีที่เครื่องใช้ไฟฟ้านะเราก็รู้ว่ามันจะเกิดโหลดนะครับโหลดมันก็คือ โหลดที่ทำให้เกิดความร้อนคือค่าความต้านทานนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องใช้สูตร V กำลังสองส่วน R นะครับ R จากโจทย์กำหนดนะครับครั้งแรกก็คือ800วัตต์ถูกไหมครับ เท่ากับ220โวลต์นะครับ ยกกำลังสองส่วน R นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการหา R นะครับ R ก็เท่ากับ220โวลต์ยกกำลังสองส่วน800นะครับก็จะได้ R ออกมาเท่ากับ 60.5 โอห์มนะครับ 60.5 โอห์มคราวนี้โจทย์บอกว่าถ้าเปลี่ยนนะครับจากการใช้นะครับ จากการใช้ ตัว แรงดันไฟฟ้านะครับขนาด220โวลต์เปลี่ยนมาเป็นใช้นะครับ ขนาดนะครับ110โวลต์จะทำให้กำลังไฟฟ้าลดลงเท่าไหร่เราก็ รู้นะครับว่า R มันต้องเท่ากันนะครับแม้ว่าเราจะเปลี่ยน ในส่วนของ ตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับในการจ่ายเข้าไปนะครับความต่างศักย์ไฟฟ้าในการจ่ายเข้าไปในอุปกรณ์เพราะฉะนั้นหา P ตัวใหม่นะครับ P ที่จะเกิดขึ้นก็เท่ากับนะ P ก็เท่ากับ V กำลังสองส่วน R นั่นแหละครับ R มันก็ต้องเท่ากันนะครับ เพราะงั้น P ก็เท่ากับนะครับ110ยกกำลังสองส่วน R นะครับ ความต้านทานของโหลดตัวเดียวกันครับก็ส่วนด้วย 60.5 นะครับ ก็จะได้ออกมานะครับเท่ากับ P เท่ากับ200วัตต์ คราวนี้เราก็มาพิจารณานะครับกรณีถ้าใช้220โวลต์นะครับจะได้ กำลังเท่ากับ800วัตต์นะครับถ้าใช้110โวลต์นะครับจะได้200วัตต์นะครับเพราะนั้นเขาจะถามโจทย์ถามว่าจะทำให้กำลังไฟฟ้าลดลงเท่าไหร่ ก็คือกำลังไฟฟ้าลดลงก็คือ800ลบ200นะครับเท่ากับ600วัตต์ข้อนี้ก็ตอบข้อ4นะครับน้องๆก็ดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้ไว้นะครับเพราะ ว่ามันเคยเป็นข้อสอบเก่า ในการสอบก็เป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ มาดูแนวโจทย์ข้อที่3นะครับ หลอดไฟฟ้านะครับ50วัตต์จำนวน5หลอดเปิดพร้อมกันเป็นเวลา5ชั่วโมงนะครับจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า เท่าใดนะครับจากสูตรพลังงานไฟฟ้าก่อนเลยนะครับ W นะครับ แต่พี่ทบทวนในสูตรของ เอากำลังไฟฟ้านะครับกำลังไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่ากำลังไฟฟ้านะครับ P เท่ากับ W ส่วน T ถูกต้องไหมครับก็คือ กำลังไฟฟ้าครับเท่ากับพลังงานไฟฟ้าส่วนด้วยเวลานะครับเพราะฉะนั้น W ก็เท่ากับ P คูณ T นะครับ โจทย์กำหนดนะครับหลอดไฟ50วัตต์จำนวน5หลอดนะครับ เพราะงั้นหลอดไฟ50วัตต์นะครับ จำนวน5หลอดนะครับ ถ้าเปิดพร้อมกันก็คือก็จะใช้กำลังไฟรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ใช้กำลังไฟรวมทั้งหมดก็คือ50วัตต์คูณ5นะครับเท่ากับ250วัตต์นะครับถ้าใช้5หลอดนะครับก็จะใช้กำลังไฟฟ้าทั้งหมด250วัตต์ ครับต่อจากนั้นนะครับโจทย์ต้องการให้หานะครับพลังงานนะครับไฟฟ้านะครับว่ามีการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่เมื่อเปิดเวลาเป็นเวลาทั้งหมด5ชั่วโมงนะครับเราก็ใช้สูตรนี้นะครับพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็เท่ากับ P คูณ T นะครับเพราะงั้นพลังงานไฟฟ้าก็เท่ากับ250วัตต์นะครับคูณ T คราวนี้ T 5ชั่วโมงครับแต่ว่า T ตัวนี้มันหน่วยเป็น วินาทีนะครับหน่วยเป็นวินาทีเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน5ชั่วโมงเป็นวินาทีก็คือ ก็250นะครับ เวลาคือเอา5คูณ60คูณ60นะครับก็จะกลายเป็น วินาที ก็คูณกันออกมานะครับก็จะได้เท่ากับ 4.5 นะครับ คูณ10กำลัง6จูลนะครับเพราะงั้นพลังงานไฟฟ้านะครับที่สิ้นเปลืองนะครับมีค่าเท่ากับ 4.5 คูณ10กำลัง6จูล น้องๆอาจจะสงสัยนะว่าตรงนี้มันมาอย่างไงนะครับก็5คูณ60คูณ60เนี่ยมันจะได้เท่ากับนะครับ 18,000 นะครับ 18,000 ไปคูณ250ก็มีค่าเท่ากับ4,500,000นะครับพอคูณกันแล้วมันได้ นะครับ4,500,000ตัวนี้ พี่จะเขียนพอไหมเนี่ย4,500,000นะครับ4,500,000นะครับมันก็สามารถทำในรูปของ10ยกกำลังได้ก็คือก็กลายเป็น 4.5 คูณ10กำลัง6นั่นเอง มาดูตัวอย่างโจทย์ใน EP นี้นะครับข้อสุดท้ายใน EP นี้นะครับโจทย์ข้อที่4นะครับหลอดไฟมีตัวเลขกำกับ220โวลต์40วัตต์ถ้านำมาต่อกับความต่างศักย์220โวลต์จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟกี่แอมป์นะครับโจทย์กำหนดอะไรมานะครับ กำหนด V มานะครับ กำหนด P มาต้องการหา กระแสไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้น P เท่ากับ V คูณ I นะครับ โจทย์กำหนดวัตต์มาให้แล้วนะครับ เท่ากับ 40 นะครับกำลังเท่ากับ 40 ความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ 20 สิ่งที่เราหาคือกระแสไฟฟ้านะครับที่ไหลผ่านหลอด เพราะฉะนั้นก็ย้ายข้าง I ก็เท่ากับ 40 นะครับ ส่วน 220 ก็มีค่านะครับ I ก็เท่ากับ 0.18 แอมป์นะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการทบทวนเกี่ยวกับการหาพลังงานไฟฟ้าแล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับ โดยใช้สูตรนะครับ ว่างๆน้องๆก็ไปฝึกในการท่องสูตรนะครับ แล้วก็ฝึกในการทำโจทย์เพื่อนำสูตรมาใช้งานนะครับ